เอาเป็นว่าคนนี้ครับดีเจมะตูมครับที่ล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปจิกไปกัดน้องมิ้นต์ ชาลิดาเข้ามาโอ้โหแล้วมากัดน้องมิ้นของพี่จกซะด้วยขอบอกเลยนะครับว่าพี่เอ็ดเจ็บจี๊ดแทนน้องมิ้นนะครับ ถ้าไม่เชื่อล่ะครับตามมาชมกันเลยครับ
ไม่ชอบ ปักแล้วนางเอกไม่ส่วนไหน นางเอกไม่ส่วนไหน
นี่ปากทูบเนี่ยยังต้องเลือกที่ปากอีกแล้วครับ
มอง มองกล้องให้สวยด้วยมิ้น
มันน่าดูสเต็ปการมองกล้องของเขานะครับ
มินไม่ถึงมินไม่ถึงสิเพราะมินแขนสั้น
จ้าแม่คนแขนยาว ถ้าเป็นพี่จกแล้วก็ไม่ได้จะเอาคืนให้มากกว่าตีนะครับน้องมิน จีบปากจีบคอพี่จกแล้วมันไส้จริงๆเลยเอา